สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสนุกกับตัวเลขกันนะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับจำนวนและตัวเลขกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนและตัวเลข เรามาวางจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สามารถบอกจำนวนและตัวเลข สอง นับและแสดงจำนวนได้ สาม ใช้ภาษาคณิตศาสตร์กับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้ เด็กๆพร้อมที่จะสนุกกับจำนวนและตัวเลขกันหรือยังคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความจำเกี่ยวกับตัวเลขกันก่อนนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบแบบนี้เป็นเลขอะไรคะเด็กๆ เลขไทยค่ะ หนึ่งถึงเลขสิบแบบนี้เป็นเลขอะไรคะเด็กๆ เลขอาราบิกค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆลองทำกันนะคะ คุณครูจะแบ่งช่องออกเป็นสามช่องค่ะ ช่องที่หนึ่งคือช่องจำนวน ช่องที่สองคือช่องเลขไทย และช่องที่สามคือช่องเลขอาราบิกค่ะ เรามาทำตามตัวอย่างกันนะคะ คำสั่งให้เด็กๆนับจำนวนภาพและใส่ตัวเลข เรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆนับปลาปลาได้ทั้งหมดกี่ตัวคะ ได้ทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมคะ เด็กๆใส่เลขห้าไทยในช่องเลขไทย และใส่เลขห้าอาราบิกในช่องเลขอาราบิกค่ะ ไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำตามใบงานที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ